แม่ แม่ทำอะไรลงไปเนี่ย
ลูกสาวฉันยังไม่บ่น เธอเองก็อย่าบ่นไปหน่อยเลย แก แก แกมาอยู่ในห้องฉันได้ยังไงเนี่ย
น้องดาววีคิดสมาย
เออหยก วันนั้นที่เราคุยกันเรื่องหอพักอ่ะ ฉันในห้องแล้วนะ
จริงเหรอ
จริงสิ ก็ต้นข้าวเพื่อนฉันที่เป็นเจ้าของหอ เขาโทรมาบอกว่ามีคนออกพอดี
งั้นก็ดีเลยสิ เราย้ายเข้าไปได้วันไหนอะ
พร้อมวันไหนก็ย้ายได้เลย แต่หอนี้เราต้องหารกันคนละครึ่งนะ
ได้สิ ฉันโอเค
งั้นเรามาทำข้อตกลงกันดีกว่า เวลาอยู่ด้วยกันจะได้ไม่มีปัญหา เริ่มจากเธอก่อนเลย เธอมีข้อเสียอะไรบ้างเหรอ
อืม ฉันเหรอ ฉันไม่ค่อยมีนะ จะมีก็แค่พวกของใช้ที่ฉันไม่ค่อยเก็บ เวลาจะใช้จะได้หยิบง่าย
อืม ส่วนฉันเป็นคนที่มีความเป็นส่วนตัวสูง เวลาเธอจะใช้ของฉัน เธอต้องขอก่อน เพราะฉันเป็นคนหวงของมาก
ๆ อืม โอเค ไม่มีปัญหา
หู ห้องใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โยก ฉันมาดูห้องแล้วนะ โอเคเลย ไม่เล็กเกินไป แต่ว่าห้องน้ำอยู่ข้างนอกนะ เพราะว่าห้องนี้เป็นห้องที่ราคาถูกที่สุด
โอเค แค่ห้องน้ำไม่เป็นอะไรหรอก
แล้วก็เตียงมีแค่เตียงเดียวนะ เธอนอนเตียงไปเลยก็ได้ เดี๋ยวฉันนอนพื้นเอง
ได้ได้ แล้วแต่แกเลย ฉันยังไงก็ได้
แล้วนี่แกอยู่ไหนแล้วเนี่ย ใกล้ถึงหรือยัง
ใกล้ถึงแล้ว ฉันนั่งแท็กซี่มา
เอ้า แล้วเธอจะนั่งแท็กซี่มาทำไมอ่ะ หอพักอยู่ใกล้โรงงานไม่ใช่หรอ
เออนะ
เออเออ รีบมาก็แล้วกัน ไปจัดห้องดีกว่าเรา อืม เดี๋ยวเอาผ้าม่านกั้นตรงนี้ก็แล้วกัน จะได้มีความเป็นส่วนตัว ตรงนี้ของหยก ตรงนี้ของเรา แล้วก็เปลี่ยนรูปด้วยดีกว่า อืม เติมเฟอร์นิเจอร์อะไรอีกดีนะ
โหย ห้องกว้างใช้ได้เลยนะโยก อยู่ใกล้โรงงานด้วย
เออ นี่ใครเหรอหยก
อ๋อ นี่แม่ฉันเอง
สวัสดีค่ะแม่
จ้า
อ๋อ สงสัยย้ายหอใหม่วันแรก แม่คงมาดูด้วยความเป็นห่วง ไม่ต้องห่วงนะคะแม่ หนูกับหยกสนิทกัน เดี๋ยวหนูจะดูแลหยกให้เองค่ะ
ฮะ หนูพูดอะไรของหนูเนี่ย จะดูแลหยกเขาทำไม
อ้าว ก็แม่มาดูหอเพราะว่าเป็นห่วงหยกไม่ใช่เหรอคะ
เปล่า แม่จะมาอยู่ด้วย
ฮะ อะไรนะคะ หยก นี่มันเรื่องอะไรกันอะ
ก็แม่ฉันเพิ่งมาจากต่างจังหวัด แล้วก็เพิ่งมาถึงวันนี้ แกจะให้แม่ฉันไปนอนที่ไหน แล้วอีกอย่างห้องนี้เราก็หารสอง แสดงว่าฉันก็ต้องมีสิทธิ์ครึ่งหนึ่ง ฉันจะเอาใครมานอนมันก็เรื่องของฉัน
ไอหารกันมันก็จริงอยู่ แต่เธอควรถามฉันก่อนไหม ไม่ใช่พาใครมานอนก็ได้แบบนี้
ก็นี่ไม่ใช่ใครที่ไหนไง แม่ฉันเองเฮ้ยเอาเถอะนะแม่ฉันมาอยู่แค่ไม่กี่วัน แกอย่าใจดำไปหน่อยเลย ไหนบอกว่าเพื่อนกันไง เรื่องแค่นี้ทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้
อืม ก็ได้ งั้นเดี๋ยวฉันไปข้างนอกก่อนนะ ฉันจะไปซื้อของใช้ส่วนตัว
อืม ห้องใหญ่ดีนะแม่
อืม แบบนี้แม่อยู่สบายเลยนะเนี่ย
เรามาจัดห้องกันดีกว่าแม่ เสร็จแล้วก็จะได้ออกไปหาอะไรกินกัน
โอเคเลยลูก เฮ้ย เบื่อจัง ไม่มีอะไรทำเลย ออกไปหาขนมกินดีกว่า นั่นขนมของเพื่อนหยกนี่ กินไปสักห่อสองห่อ คงไม่ว่าอะไรหรอกมั้ง โหย ขนมน่ากินทั้งนั้นเลย เอานี้ดีกว่า อันนี้ก็น่ากิน เอานี้ด้วย
ส่งตอนสี่โมงครึ่งก็ได้ค่ะ เพราะวันนี้หนูไม่ได้ทำโอ หนูกลับไว ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าว วันนี้ไม่ทำโอเหรอฟ้า
เปล่า วันนี้วันเกิดแฟนน่ะ ฉันก็เลยจะเอาเค้กไปเซอร์ไพรส์เขาสักหน่อย เออ แม่เธออยู่ห้องใช่ไหม
อยู่สิ ทำไมเหรอ
งั้นฉันฝากให้แม่เธอรับเค้กที่ฉันจะเอาไปเซอร์ไพรส์แฟนให้หน่อยนะ
ได้ได้ เดี๋ยวฉันบอกแม่ให้ เห็นหรือยังล่ะ ข้อดีของการที่แม่ฉันมาอยู่ด้วย
เออเออ ฉันเห็นแล้ว
เฮ้ยไม่ถนัดเลยเอามือดีกว่า อืม
แม่คะ เค้กหนูอยู่ไหนเหรอคะ
อ้าวนี่เค้กหนูเหรอลูก
แม่ แม่ทำอะไรลงไปเนี่ย หนูจะเอาเค้กนี้ไปให้แฟนหนู
หยกแม่เธอทำแบบนี้ได้ยังไง
โอ้ยฟ้า แล้วแกจะเสียงดังทำไมเนี่ย
ก็แม่เธอเอาเค้กของแฟนฉันไปกินไง จะไม่ให้ฉันโมโหเหรอ
แหมนิดนิดหน่อยหน่อยๆเองนะหนูถือซะว่าเป็นค่ารับเค้กให้กันแล้วกันเนาะ
ไหนไหนแม่ฉันก็กินไปแล้ว แกก็ไปซื้อใหม่แล้วกัน ตอนนี้ก็ยังเหลือเวลาอยู่นี่ เดี๋ยวฉันโอนค่าเค้กไปให้ ทำเป็นเสียงดังไปได้ กินต่อเถอะแม่
จ้าลูก หืมตัวนี้แหละน่าใช้ ครีมนี่ดีจริงๆซึมซับก็ไวกลิ่นก็หอม
แม่ทำอะไรอยู่อะคะ
อ้าวโยกฟ้ามาพอดีเลยแม่จะถามว่าครีมเนี้ยซื้อที่ไหนลูกทาเท้าดีมากเลย
ตัวไหนคะแม่
ตัวนี้ไงลูก
นี่มันครีมทาหน้าหนูนะคะแม่ แม่จะมาใช้โดยไม่ขออนุญาตหนูได้ไงคะ
อะไรกันแม่ใช้ไปแค่นิดเดียวเองนะ
นั่นสิ แกขึ้นเสียงใส่แม่ฉันอีกแล้วนะ
นิดเดียวเหรอ แกรู้ไหมว่าครีมนี้ฉันซื้อมาราคาเท่าไหร่ และฉันต้องเก็บเงินนานแค่ไหนถึงจะได้ครีมนี้มา
โยกช่วยแม่หน่อยสิก็แม่ไม่รู้
ฟ้า แม่ฉันอยู่ห้องคนเดียว น่าจะเบื่อน่ะ ปล่อยปล่อยแม่ฉันไปเถอะ แม่ฉันอายุมากแล้ว
แต่นี่มาหลายครั้งแล้วนะหยก ไหนจะครีม ไหนจะเค้กที่ฉันซื้อมาให้แฟน แล้วก็ขนม อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่าแม่แกแอบกิน
ก็แม่ไม่มีอะไรทำนี่ เอาอย่างนี้เสาร์อาทิตย์หนูไม่ต้องทำโอพาแม่ไปเที่ยวนะนะ แม่อยู่ห้องคนเดียวแม่ก็เซ็งเดี๋ยวจะทำให้ฟ้าอารมณ์เสียอีก เดี๋ยวแม่กลับมาแล้วแม่ขออยู่อีกสักครึ่งเดือนแล้วแม่ค่อยกลับนะลูก
จ้ะแม่
ครึ่งเดือนเลยเหรอคะ
ใช่ แค่ครึ่งเดือนเอง ลูกสาวฉันยังไม่บ่น เธอเองก็อย่าบ่นไปหน่อยเลย
เอาเถอะแก เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ฉันจะพาแม่ไปเที่ยว แกจะได้อยู่คนเดียวแบบส่วนตัวไง สนุกไหมคะแม่
สนุก ครั้งสุดท้ายที่แม่ไปเที่ยวทะเล ก็สมัยสาวๆแล้วมั้ง ป่ะป่ะเข้าห้องกันเถอะ ป่านี้ฟ้าเตรียมข้าวไว้ให้กินแล้วล่ะ
ค่ะแม่
แก แก แกมาอยู่ในห้องฉันได้ยังไงเนี่ย
อะไรกันครับ นี่ห้องผม ผมเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่
อะไรนะ เพิ่งย้ายมา แล้วคนเช่าคนก่อนล่ะ
เขาย้ายออกไปเมื่อสองวันที่แล้วครับ
แล้วรู้ไหมว่าย้ายไปที่ไหน ฉันจะตามไป
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
แล้วของฉันล่ะ
น่าจะอยู่ที่นิติ ลงไปดูได้เลยครับ
นี่ฟ้า เธอย้ายออกไปแบบนี้ได้ไง แล้วแม่กับฉันจะไปอยู่ไหน
จะอยู่ที่ไหนมันก็เรื่องของพวกเธอ เพราะฉันยอมจ่ายเงินเพิ่ม เพื่อจะได้อยู่คนเดียวอย่างสบายๆ ฉันไม่อยากอยู่ร่วมห้อง กับคนที่เห็นแก่ตัวแบบพวกเธออีกต่อไปแล้ว โชคดีนะ
ฟ้า ฟ้า เฮ้ย แล้วฉันจะไปอยู่ไหนล่ะเนี่ย
เราจะเอายังไงดีลูก ไม่น่าเลยเรา
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน ต่างคนต่างอยู่แล้วกันแม่
เอาแล้วทำไมพูดแบบนี้ล่ะโยก
ช่างกลเว้ย เฮ้ย เอาเปล่าเว้ย
เฮ้ย ช่างกล
พวกเราเล่นมันให้ยับ
เฮ้ย
มิว ฟังหมดแล้วร้านฉัน
ถอดช็อปมา ช่างกลเว้ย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 
เราช่างกลลำลูกกาใครเราจะสนเราเด็กช่างกลบุญน้อยเฮ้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 ยศึกษาธิการท่านก็ปล่อยให้พวกเราง้อยหาว่าเราเกเรเฮ้ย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 เป็นนักเลงแม่งไปเลยไม่ต้องไปสนเราเด็กช่างกลนี่ว่าเฮ้ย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 ใครอยากจะชนก็เข้ามาให้มันรู้ว่าเราเป็นเด็กช่างกลเฮ้ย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 
ชีวิตเด็กช่างอย่างพวกเรา ที่ชาวบ้านเขามองว่าเป็นเด็กก้าวร้าว ชอบใช้ความรุนแรง จริงๆแล้ว พวกเราก็เป็นแค่เด็กวัยรุ่น ที่คึกคะนองไปตามวัย รอวันที่จะเติบโต เป็นส่วนหนึ่งของสังคม เป็นผู้ใหญ่ในภายภาคหน้า
เอาอะไรดีตาเสิร์ชวันนี้กับข้าวน้อยมีแค่นี้แหละ
เอาต้มไก่ก็ได้ป้าจุ๋มเอาพิเศษนะ
ได้จ้ะ เด็กช่างไม่รู้ทำไมพวกมันชอบตีกันจังเลยพ่อแม่อุตส่าห์ส่งให้เรียนนี่ถ้าพลาดเกิดอะไรขึ้นมันเอากลับคืนมาไม่ได้เลยนะ <sighs> ไม่สงสารพ่อแม่กันบ้างเลย เอานี่จ้ะหนึ่งร้อย
ลูกชายผมเขาก็เรียนช่าง นี่เขาก็ไม่กลับบ้านมาหลายวันแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวใจคอแกจะไม่กลับบ้านไปหาพ่อบ้างเลยเหรอวะใกล้สอบแล้วนะเว้ย
เดี๋ยวมันไม่กลับหรอกมันมีแม่ยกหยกคอยดูแลอยู่เว้ย
ไม่ต้องกลับก็ได้เขาดูแลตัวเองได้อยู่แล้ว
กลับไปพ่อก็บ่นว่ะอยู่กับเมียดีกว่า
เออที่ถามอ่ะเพราะมันใกล้สอบแล้วแล้วมันต้องจ่ายค่าเทอมแกยังไม่จ่ายไม่ใช่เหรอ
ยัง หยกมีให้ยืมไหม
ข้าวมีให้กินบ้านมีให้อยู่แต่เงินอ่ะไม่มีให้ยืมหรอก
เดี๋ยว เชื่อเรานะ ถึงพวกเราจะเลวไม่มีใครรัก แต่คนที่รักเราที่สุดก็คือพ่อแม่ กลับไปหาพ่อแกเถอะนะ
เออ วันนี้แหละจะกลับบ้าน
ขอเงินมาเผื่อหยกด้วยนะข้าวจะหมดแล้ว
แม่เป็นคนดีกันซะงั้น เฮ้ยเทคโน เฮ้ยมีเทคโนไปนะ
เฮ้ยเดียว
ยกเอาของมา
เฮ้ย
ช่างกลเว้ยเฮ้ยเอาเปล่าเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยช่างกล
ไอ้มิว พวกเราเล่นมันให้ยับ
ก็มาดิ
มิวอย่ามีเรื่องเลย
เฮ้ย ถ้าเจ้าก็มาอย่าเห่าเหม็นขี้ฟัน
เฮ้ยอย่ามีเรื่องกันอย่ามีเรื่องกัน
เฮ้ย ว่าไงนะพวกเราลุย
ออมไปหลบกับป้าก่อน
อย่าตีกันอย่าตีกันโอ้ยเอาแล้วไงเอาแล้วไง
ลงก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว ทำไมหาแต่เรื่องมาให้พ่อเสียใจ
มิว
เฮ้ยพังหมดแล้วร้านฉันพังหมดแล้ว
ไอ้มิว
เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วย เฮ้ย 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 เฮ้ย
ถอดช็อปมา เร็วๆ
มิว
ช่างกลเว้ยช่างกลเว้ยช่างกลเว้ย
ช่างกลเว้ย
ช่างกล
ช่างกล
ช่างกลเว้ย
ช่างกลเว้ย ช่างกลเว้ยช่างกล
มิว เป็นไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไร
พังหมด ยังไม่ได้ทุนคืนเลย เฮ้ย จะเก็บเงินค่าเสียหายที่ใครเนี่ย
ป้าจุ๋ม ผมขอโทษ ผมขอโทษนะป้าจุ๋ม
เรื่องอะไรลุงเสิร์ช
เด็กช่างกลุ่มเมื่อกี้ หนึ่งในนั้นมีลูกชายของผมอยู่ด้วย
ลุงเสิร์ชไหวหรือเปล่าเนี่ยลุงเสิร์ช
ค่าเสียหาย เดี๋ยวผมรับผิดชอบเองนะ ป้าจุ๋ม
ลุงเสิร์ช
มิว
เฮ้ยเดี๋ยวในเย็นนี้แกบอกว่าแกจะกลับบ้านไง
เดี๋ยวมืดๆค่อยกลับ
อย่าลืมขอเงินพ่อมาจ่ายค่าห้องให้หยกด้วยนะเดียว
เฮ้ยแม่โทรมา แม่จ๋าว่าไงจ๊ะ รอกินข้าว ได้ได้ได้ ครับเดี๋ยวผมจะรีบกลับ รักแม่นะครับ สวัสดีครับ เฮ้ยขอตัวกลับก่อนนะไว้เพื่อนพอดีแม่รอกินข้าว
เออโชคดีเพื่อน
เฮ้ย มาถึงนี่เลยเหรอ
ไอ้มิว เล่นมันให้ยับ
เฮ้ย พ่อแกป่วย
แกว่าอะไรนะ
ลุงเสิร์ชเขาป่วย ตอนนี้อยู่โรงพยาบาล
พ่อ
ไม่ต้องไปฟังมัน เล่นมันให้จมเลย
เอาไงวะเดียว
เดี๋ยว ศักดิ์ศรีของสถาบัน จะยอมให้มันมาหยามหรือไง เดี๋ยว ถ้าแกเอาเสื้อไปคืนมัน เราเลิกกัน
โยก วางศักดิ์ศรีลงเถอะ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายไป
ไม่ ยกเกียรติมัน ยกเกียรติไอ้หมิว มันทิ้งหยกไป
โยก เราเลิกกันไปนานแล้วนะ ต่างคนต่างอยู่เถอะ
ไม่ ฉันไม่ยอม แกมันใจร้าย แกทิ้งฉันทำไม
โยกเอ้ย
ขอบใจนะ เพื่อน
เรื่องวันนี้ขอโทษด้วยนะเพื่อน ตั้งแต่วันนี้ ช่างกลกับเทคโน เราจะเป็นเพื่อนกัน
เฮ้ยเฮ้ยเราด้วยเราด้วย
เอาด้วยเพื่อน
เฮ้ย รีบไปเยี่ยมลุงเสิร์ชดีกว่า เดี๋ยวหมดเวลาเยี่ยม
เออเออรีบไปกัน เฮ้ย เดี๋ยวเราไปเยี่ยมพ่อด้วย
ไปไปไปเราไปด้วย
มันใจร้าย มันสอบเองทุกอย่าง